สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับผม พระ FC แฟนคลับทั้งช่องนะครับ เดินทางมารับชมต่องวดครับ งวดวันที่ 1 มีนาคม 2567 นะครับผม ปู่ 05 นะครับ สูตรสี่ทิศปู่ถือว่าแม่นเด้อพี่น้องเด้อ 4 คู่เท่านั้นนะครับ 95 ตรงๆ เนาะพี่น้อง มื้อนี้เดินทางมาหาปู่แล้ว เข้าไปกราบนมัสการปู่นำกันพี่น้องนะครับ อันนี้ต้นทุเรียนปู่ปลูกพี่น้อง <laughs> หลายปีจะได้กินหน่วยบ่ปู่ว่านะครับ มะเขือก็งามงามท่านผู้ชมเบิ่งนะ มะเขือจะเป็นหมากแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณนะครับ อันนี้ต้นทุเรียนนะครับผม เอาเข้าไปหาปู่นำกันพี่น้อง ทำบุญนำปู่นำนะครับผม กราบนมัสการครับปู่
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
ท่านผู้ชมทำบุญนำปู่นะครับ
สาธุ สาธุ
ครับ พอได้บุญนำปู่พี่น้อง หาได้โชคงวดนี้อีกเนาะปู่เนาะ งวดที่ผ่านมาสูตรสี่ทิศพี่น้อง แม่นอยู่เนาะปู่เนาะ ถ้าผู้ใดเอาแค่สี่คู่เนี่ย 95 ตรงๆ นะครับ เน้นชุดนี้เด้อพี่น้องเด้อ เห็นบ่ครับ สูตรสี่ทิศปู่นี่ แต่ว่าชุดที่จับให้นี่ สูตรนี้บ่เข้าเนาะปู่เนาะ
มันมาออกข้างหน้าพุ่นเด้
ครับ
มันออกข้างหน้า 971 เนาะ นี่ก็
941 ตัวปู่ข้างหน้า
ฮะ 941 ติ
แม่นครับผม
941
ว่าปู่วัน 71
โอ้ นะครับผม
เขานี่เนาะ ส่วนอีก
นี่เข้า 95 ท่านผู้ชม เอาเบิ่งต่องวดนะปู่เนาะ ครับผม เน้นนี่แหละครับ สูตรสี่ทิศไปเลยงวดนี่ แม่นแล้ว
เพราะมันมาดูเลยเนาะ
อันใดปู่
นี่มันก็ไล่กันมาหมุนเนาะ เนาะ บวกลงมาแล้วว่าเพราะมานำกันหลายว่า
ผมว่าสูตรนี้แล้วแม่นครับผม
นี่ก็เข้าที่ 41 ก็ได้
มันไปอยู่ข้างหน้าปู่
ใต้นี่ไง
ครับ เอา
เอาไหม
เอาไหม ครับปู่
ลุย
ครับ
อ่ะ มา พาลุย ลุย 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 ลุย
เสียงพัดลมเลยพี่น้อง
เสียงพัดลม
พัดลมมา
เอาหน้าฮ้อนละ
ขี้เกียจไข่
ฮ้อนแล้วเนาะปู่
ตัวใหญ่นะ
มันสิมัน
ไข่เต็มท้อง
อย่าให้โชคบ่ปู่นะ
ขี้เกียจไข่
ลูกศิษย์ปู่
โอ้ย อย่าว่าลูกศิษย์เป็นขี้เกียจนะปู่
เอา
บริวาร
เว้นมาค่อยๆ
บริวารใครเนี่ย
บริวาร
ขี้ใส่
แล้วเป็นลูกศิษย์จังได๋มาขี้เมี้ยนอยู่นี่
ขี้ใส่น้ำตู้เต็มหมดแล้ว มีแต่ขี้ขี้เกียจ
<laughs>
ดูดีๆ ก็มีโชค
ครับ
ต้องมีละ สักวันหนึ่งละ วันที่ 1
1 มีนาปู
มีนาติ
ครับผม มีนาคม
มีนาคม 567
ครับ
เลขที่ออก 395
395 ออกงามงามปู
ออกงาม ออกเต็มเต็ม
อันนี้จะเป็นสูตรนะครับผม ไปหาเลขท้าย 3 ตัว ลอตเตอรี่ไว้พี่น้อง
นี่คือสูตร
นี่คือสูตรนะครับ วิธีสูตรปูนี่นะพี่น้องเด้อ หลักร้อยบวก 1 หลักสิบบวก 1 หลักหน่วยบวก 2 นะครับ ไล่ลงไปจนว่าจะจบก็จะได้ 395 เหมือนเอาปูเขียนตัวนี้ก็จะได้ 395 เอาเขียนให้ลงตัวให้ FC นะครับ นี่ครับผม มันก็จะได้ลงตัว 395 คือเก่า เห็นบ่ครับ ตั้ง 395 ก็จะได้ 395
บ่เขียนลง
นะครับ คือว่าหลักร้อยบวก 1 หลักสิบบวก 1 หลักหน่วยบวก 2
สี่ทิศ
สี่ทิศครับปู นี่แหละครับ สี่ทิศนี่จับตาพี่น้อง
งวดงานเข้าเต็มเต็ม
ครับ
สี่ทิศ
ครับ หลักหน่วยตั้งเนาะปูเนาะ 5 6 7 8
วน
9 0 1 2 โอ้ ได้ 59 ได้ 95 59 อีกแล้ว
ไม่คือเก่า
ครับ
มาทุกปี <laughs> ว่าแต่ออก
ออกได้ปี ปู ถ้าออกต้นปีนี่นะครับท่านผู้ชมๆ
นาน
ครับ
นานๆ เจอกันนะ นี่คือสี่ทิศ
ครับผม
สี่ตัว 8 มันเขียนให้เพิ่นนั่น ว่าสิเขียนนั่น
สูตร อันนี้สูตรสี่ตัวบ่ปู
เพราะว่ามันดับติ
<laughs> ดับตัวใดปู ไผว่าดับ
โอ้ 83 ไหม 8312 นี่แหละ มันได้สีแดงเนาะ
ตัวใดล่ะปู
ตัวนี้ไหม
เป็น 3 บ่ปู บ่แม่น 9 บ่ปู
บ่ เลข
เขียนทับไปเลยปู
ทับเนาะ
ครับผม
เลขที่จะเรียกเนาะ
บ่แม่น 89 เนาะปู
83
83 เอาท่านผู้ชม
มือไป 8312 โอ้ เป็น 81 มันวะ 83 เอา นี่ก็ได้เนาะ 3 2 มันก็ได้ดอก
ครับ คือสี่ตัวนี้คือ 8
เออ
8312 นะพี่น้องเด้อ
เออ
ครับผม
วินอยู่ในสี่ตัวนี่แม่นบ่ค่ะปู
เออ วิ่ง เลขวิ่ง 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 เลขวินนะ ผู้เขียนผิด จับคู่
ครับ
82
ครับ
83
ครับ
17 73 นี่ยันมาเบิ่ง
82 83 17 73
เอาสองสามตัว
283
171
ครับ
แล้วก็เอากันเบิ้ล
ครับ
รวย เท่านั้น
ครับปู อันนี้บ่มักบ่ปู
จักหางเนาะ บ่าวเฒ่าว่าขออีกจักหางเนี่ยว่าซั่น <laughs> เอา
เอา 519 ท่านผู้ชม
ผู้วานสิบ่มาอีกเก่าเดี๋ยวนี้
แม่นบ่ปู
ด่วนๆ ต้องมาที
ครับ
รวย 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 โอ้ นั่น
เน้น เน้นตัวใดล่ะครับปู
เน้น เน้นให้ โอ้ คนนี้ซื้อไม่บ่หึ เน้น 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 เน้น
8217 ท่านผู้ชม เนาะครับ
ชอบไหม ชอบไหม <laughs> ขัดกัน
สามตัวเลยปู สามตัวเลยครับ
สามตัว แค่นี้เด้มันเข้ามาแล้วนี่
ครับผม
แตกมันสิแตกสามตัวเลยก็บ่จักเลย
แปดจะมาบ่ปู
บอกบ่แน่นะ
ท่านผู้ชมอย่าว่า 8 อีกได้เห็นบ่ครับ งวดนั้น 8 ดังๆ เห็นบ่ บ่มา
นี่ตัวหนึ่ง ไหลลงมาเลย
เน้นให้ซ้ำนี่เห็นบ่ปู
ประมาณละ
เอาท่านผู้ชมนะครับ แต่ว่าบ่าวเฒ่าท่านผู้ชมนี่ครับ อันนี้ของเก่ากับของใหม่แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อครับ อันนี้งวดเก่านะครับ 95 พี่น้องสังเกต เข้าในชุดสี่ทิศนะพี่น้องเนาะ เน้นชุดนี้พี่น้อง ตั้งแต่ตรงกับชุดที่ปูจับให้อยู่ครับผม นะครับ สูตรสี่ทิศ 59 06 82 17 นะครับ ปูก็จับให้นี่ครับ 82 17 ก็มีนะครับ สองตัวมี 82 83 17 และก็ 73 นะครับ ถ้าผู้ใดมักเลขวินสี่ตัวคือ 8132 นี่ครับ อันนี้จะเป็น 83 83 12 เด้อท่านผู้ชมเด้อ
ตัวเดียวกันละ
นะครับ ถ้าวิ่งในปูวิ่งตัวไหน วิ่ง 8 บ่
วิ่ง 8 กับ 1
วิ่ง 8 กับ 1 เอาปูเขียนวิ่งไงนะครับผม นี่ปากสีน้ำเงินก็ได้ครับปู ครับผม
8 กับ 1
เขียนใส่ข้างหน้าก็ได้ปูนี่ ข้างหน้านะ นี่วิ่งนี่ครับ
วิ่ง
ขีดลูกศรใส่ครับปู ครับ เอาปูว่าวิ่ง 8 กับ 1 นะพี่น้องเด้อ <laughs> สามตัว 283 171 733 นะ เพราะว่า 519 ก็อยู่ในสูตรปูพี่น้อง ได้จับมานะครับผม เลขงามอยู่แต่ว่าปูบ่ได้มักเด้อพี่น้องเด้อ
เบิ่งเอา
ปูมักนี่ครับ
ปูนั่น
283 ปูเน้นให้เลยหางเดียว
เอฟซีมักตัวใดกัน
หาผู้ใดมักในชุดสามตัวนี่นะพี่น้องเนาะ ครับผม ครับ งวดที่แล้วก็ 95 นะครับเนาะ หรือจะมา 59 อีกพี่น้องงวดนี้
เจ็ดไม่
จับในชุดนี้พี่น้อง 59 06 82 17 นะครับ สูตรสี่ทิศนี่ครับผม
มันได้อิหยังนะเขาบอก
เอาแคปหน้าจอครับ
97 57
เอากราบขอบบุญขอบคุณปู ตัวไหนปู จะจับนี่อีกว่าปู
เพราะว่าตัวนี้ว่ามันมา 59 57 เอา 96 69
ครับ เป็นยังปู
บอกว่ามันมาใกล้ๆ กันสนอก
ครับผม
อันมื้อนี้ นี่ มื้อนี้
เอากราบขอบบุญขอบคุณปูพี่น้อง
เจริญ เจริญ
สาธุครับผม
เฮงๆ ปังๆ รวยๆ หมานๆ บาดนี้
ครับ
ใส่บุญพระเวท
พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สวัสดีครับ